รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหารือแนวทางการผลิตรายการร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์มุ่งนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับศิลปะกับการใช้ชีวิต
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทรธัญบุรี คุณวัชรินทร์คันธชา ผู้ควบคุมรายการ และทีมงานฝ่ายผลิตรายการ เข้าพบผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มาโนชบุญทองเล็ก คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ทศพรสุธรรม รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญเรืองสมประจบ หัวหน้าภาควิชาศิลปะการออกแบบและเทคโนโลยี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิสิทธิ์บัวงาม หัวหน้าภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ อาจารย์นรากรสิทธิเทศ หัวหน้าภาควิชาทัศนศิลป์ อาจารย์ชนัญชิดา ณสม งานประชาสัมพันธ์ และอาจารย์อัญรัตน์กิมเสง งานแนะแนวการศึกษา คณะศิลปกรรมศาสตร์ โดยได้หารือถึงแนวทางการผลิตรายการร่วมกันตามแนวนโยบายโครงการ การผลิตรายการร่วมกันกับคณะภายในมหาวิทยาลัย ในหัวข้อ ศาสตร์ศิลปะกับชีวิต เมื่องานศิลปะเกี่ยวเนื่องกับการใช้ชีวิต และความเชื่อจากการใช้ชีวิต ทำให้เกิดผลงานศิลปะ ถ่ายทอดเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศิลปะ วัฒนธรรม และศิลปะการออกแบบ นำเสนอในรูปแบบรายการชื่อ Power of Art ศิลปะกับชีวิต สำหรับรายการ Power of Art ศิลปะกับชีวิต เป็นส่วนหนึ่งในโครงการผลิตรายการร่วมกับคณะ ภายในมทรธัญบุรี ส่งมอบความรู้โดยคณาจารย์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มีกำหนดออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาห้านาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเดือนมิถุนายน ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มทรธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ดาริสาตระกุลเงกทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ